มันก็ว้าวกว่าที่เราคิดอะค่ะไม่รู้สึกเจ็บไม่รู้สึกอะไรเลยพอใส่ไปก็รู้สึกว่าสบายแล้วก็มั่นใจมากยิ่งขึ้นค่ะการทำความสะอาดการรักษาง่ายขึ้นกว่าใส่ฟันปลอมเยอะมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะชื่อเจี๊ยบนะคะมาจากจันทบุรีค่ะก็จะมีฟันที่หายไปสี่ซี่ค่ะแล้วก็จะขาดความมั่นใจเวลายิ้มก็จะเห็นปกติจะใส่ฟันปลอมค่ะใส่ฟันปลอมก็จะรู้สึกรำคาญมากๆแล้วก็เลยหาวิธีว่าเอ๊ะทำยังไงจะให้ฟันมันแบบมันรู้สึกสบายขึ้นนะคะก็เลยรู้จักรากฟันเทียม รู้จักคลินิกคุณหมอโชคจาก YouTube ค่ะก็ดูจาก YouTube หลายคลิปเลยค่ะของคุณหมอก็เลยตัดสินใจมาที่นี่เหมือนเป๊ะเลยค่ะน่ารักมากๆแล้วก็ทีแรกก็กลัวเหมือนกันว่าการทำรากเทียมมันจะน่ากลัวแล้วก็เจ็บอะไรเงี้ยแต่มาพอมาทำคุณหมอรู้สึกว่า มันก็ว้าวกว่าที่เราคิดอะค่ะไม่รู้สึกเจ็บไม่รู้สึกอะไรเลย ก็เลยตัดสินใจมาใส่กับคุณหมอพอใส่ไปก็รู้สึกว่าสบายแล้วก็มั่นใจมากยิ่งขึ้นค่ะการทำความสะอาดการรักษาง่ายขึ้นกว่าใส่ฟันปลอมเยอะมากๆเลยค่ะ แนะนำเลยค่ะการทำรากฟันเทียมไม่ได้น่ากลัวกว่าที่คิดแล้วก็ไม่เจ็บแล้วก็ ฟื้นตัวเร็วมากๆเหมือน รู้สึกว่า เจ็บน้อยกว่าถอนฟันด้วยมั้งคะรู้สึกมันอะไรก็ง่ายไปหมดสบายไปหมดแบบไม่ได้เจ็บปวดอย่างที่เราคิดค่ะแล้วก็ไม่มีช้ำไม่มีบวมเหมือนกับข้ามคืนเดียวก็รู้สึกปกติค่ะสำหรับของพี่เจี๊ยบนะคะคุณหมอโชคแบบว่า take care ดีมากแนะนำดีมากค่ะถ้าทำรากฟันเทียมพี่เจี๊ยบคิดว่าพี่เจี๊ยบตัดสินใจไม่ผิดนะคะเพราะเลือกมาจากหลายที่อยากแนะนำให้ทุกคนมาใช้บริการที่นี่เลยค่ะว้าวมากๆว้าวสุดๆค่ะมั่นใจได้เลยกับคุณหมอโชคและก็ทีมแพทย์นะคะ